คลิปนี้แม่บ้านขอมาเปิดคลิปพาเพื่อนๆเที่ยวรอบๆภูเขาไฟฟูจิกันนะคะ ในคลิปวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปขึ้นเจดีย์แดง แล้วมาดูกันว่าเราจะโดนคุณฟูจิแกล้งหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆในวันนี้ ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปนี้กันด้วยนะคะ เริ่มต้นการเที่ยวของเรานะคะ ด้วยการนั่งรถบัสจากโตเกียวไปลงที่สถานีคาวากุจิโกะกันเลยแพลนของเราในวันนี้ก็จะเที่ยวชิลๆนะคะ วันนี้เราจะไปถึงประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วเราก็จะไปเช็คอินที่โรงแรม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนั่งรถไฟไปที่เจดีย์แดงชูเรโตนะคะ เพื่อไปชมวิวภูเขาไฟฟูจิมาถึงแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เราก็เข้าไปเช็คอินที่โรงแรมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟที่คาวากุจิโกะนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟไปที่เจดีย์แดงกัน หลังจากเรารอรถไฟตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมารอแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ Fujiyoshida ค่ะทุกคน ความแกงของวันนี้ก็คือมาถึงที่สถานีคาวากุจิโกะเนี่ย คุณฟูจิขี้อายมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องวัดดวงกันว่าคุณฟูจิเขาจะโผล่มาให้เราเห็นหรือเปล่านะวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Fujiyoshida แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวด้วยกันนะ วันแรกของเราที่ฟูจินะคะ เราก็จะเดินเล่นชิลๆไปเรื่อยๆก่อนค่ะทุกคน แล้วก็พยายามจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถึงแม้ว่ากล้องจะสั่นนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ วิวระหว่างที่เราเดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นวิวของบ้านของคนญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาก็จะปลูกดอกไม้ริมทาง แล้วก็จะมีพืชผักสวนครัว เดินมาสักพักนะคะ เราก็จะถึงที่ทางขึ้นเจดีย์แดงแล้วค่ะทุกคน ก็จะมาต้อนรับเราด้วยต้นไม้ที่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงที่แคร์ไปเนี่ยอากาศมันก็ยังไม่ได้ถึงกับหนาวทุกคน คืออากาศญี่ปุ่นช่วงเนี้ยมันค่อนข้างแบบแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ก็เลยจะได้ใบไม้มาฝากเพื่อนๆเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ใครมาที่นี่ก็อาจจะต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากเดินขึ้นบันไดเยอะ ซึ่งจะบอกว่ามันมีหลายขั้นจริงๆ ซึ่งเราเองเนี่ยก็หยุดพักหลายรอบเหมือนกัน แล้วก็มีคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่เขาแข็งแรงมากๆเดินแซงเราไปหลายรอบแล้วนะคะ
มาถึงบนยอดแล้วนะคะ ก็ฟ้ามืดมากทุกคน แต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะนั่งรอดูก่อนนะคะ เพราะเขาบอกว่าบ่ายสามฟ้าจะเริ่มเปิด
นั่นแหละค่ะทุกคนความหวังของเราก็อยู่ใต้เมฆนะคะ เราก็ได้แต่มีความหวังเราก็จะรอค่ะ เพราะว่าประมาณบ่ายสามหรือว่าประมาณสามโมงครึ่งเนี่ยเขาบอกว่าฟ้าจะเปิดนะคะ มีคนขอแต่งงานด้วยค่ะทุกคนก็คือหลายๆคนที่อยู่บนนี้ก็จะเป็นสักขีพยานให้เขาทั้งคู่นะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามแม้ว่าเราจะไม่เห็นวิวในฟูจิวันนี้ก็ตาม
เราอะอยู่ข้างบนตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะสี่โมงเย็นแล้ว ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ไม่เห็นคุณฟูจิซังบนเจดีย์แดงเลยค่ะทุกคนก็ค่อนข้างเสียดายนะคะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะมาเก็บวิวเก็บบรรยากาศที่เราจะเห็นคุณฟูจิซังอยู่ตรงนี้ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายเก็บบรรยากาศที่มันเป็นแบบเรียวๆมาให้ทุกคนชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน แล้วก็ระหว่างทางมีอะไรเราก็จะแบบพยายามซึมซับให้ได้มากที่สุดนะคะ
สรุปว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะเห็นนะคะ แต่เราก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้วนะคะ อากาศก็กำลังดีเลย
ระหว่างทางถ้าเกิดว่าใครอยากพักเนี่ยก็มาแวะทาน soft serve ที่ร้านนี้ได้นะคะ ทาดาทุกคนค่ะคือเซอร์ไพรส์มากๆเลย คือเราอะทาน soft serve เสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดินกลับที่สถานีต่อ แล้วแล้วคุณฟูจิก็มาแล้วนะคะ นี่เลยก็จะเป็นวิวระหว่างทางที่เรานั่งทาน soft serve แล้วก็เห็นคุณฟูจิพอดีนะคะ คือแบบดีใจมากเลย แล้วก็สวยมากๆทุกคนคือของจริงเนี่ยเห็นกับตาคือสวยมาก
เราจะเดินไปถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะคะ คือจริงๆตอนนี้มันใกล้มืดแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวลองเดินไปดู แล้วก็ดูวิวฟูจิไปเรื่อยๆ แต่จริงๆวันนี้ก็เห็นแบบจางๆ
ตอนนี้ค่ะ คุณสามีเขาก็อยากชวนเราไปเก็บภาพอีกที่หนึ่งนะคะ ไหนๆคุณฟูจิก็มาแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปที่ที่หนึ่งที่เราเคยไปถ่ายนะคะ ก็คือตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วสภาพอากาศฟ้าเปิดอย่างสวยงามเนี่ย เราก็จะได้รูปประมาณนี้เลยนะคะ
ไม่น่าลงนะ น่าจะไปกับเรานั่นแหละ
มื้อเย็นของเราสำหรับวันแรกนี้นะคะ เราก็มาทานร้านเทมปุระค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่คุณสามี list มานะคะ บอกว่าหลายๆคนที่เขามาที่คาวากุจิโกะเนี่ยก็แนะนำให้มาทานที่ร้านนี้นะคะสำหรับคิวเนี่ยก็เรารอประมาณชั่วโมงกว่านะคะ นี่เลยสำหรับเมนูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเลือกเป็นเซตเทมปุระค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าทานคู่กับอุด้งอ่ะ จะไม่สามารถ refill ได้นะคะ แต่ถ้าเลือกเป็นข้าวสวยอะค่ะ จะสามารถไป refill ข้าวสวยได้ แล้วก็ refill ซุปมิโซะได้ตลอดเวลา อาหารรอไม่นานนะคะ พอเขาทอดเสร็จแล้วนะเขาก็จะมาคีบให้ดูเลยว่าในเซตของเรามีอะไรบ้างแต่ละชิ้นนะคะ ก็น่าทานจริงๆ และจานนี้นะคะ อยากจะแนะนำว่าใครมาแล้วชอบทานไก่ทอดอะให้สั่งมาเลย เพราะว่าไก่ทอดเขาทอดมาจุยซี่มาก แล้วมันก็อร่อยมากๆเลย ทานเสร็จแล้วก็ขอตัวมาที่พักนะคะสำหรับคืนแรกแคจะนอนที่โรงแรมนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าค่อนข้างสะดวกสบายกับแคมากๆเลย เพราะเขาอยู่ตรงข้ามกับสถานีคาวากุจิโกะเลยค่ะทุกคนก็เดินทางง่ายมาก เพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะต้องรีบไปรับรถที่จองไว้ตั้งแต่เช้าด้วยนะคะ
นี่ลุงเขายกกระเป๋ามาให้ด้วยน้องวิว
สามารถเดินจากที่โรงแรมไปได้เลย
กลับมาถึงกระเป๋าก็บอกว่ากระเป๋าอยู่บนห้องแล้ว
อืมใช่ น่ารักมากทำ
ใช่ใช่
นี่แล้วก็มีกาน้ำด้วยนะคะ อันนี้เป็นขนมของพวกเราเองที่ลกแหละ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดมาก เอาจริงๆคือสะอาดเลยแหละ นี่
Morning เช้าวันที่สองค่ะทุกคนหลังจากที่เราตื่นนอนแล้วนะคะ เราก็จะพลาดไม่ได้ที่จะพาทุกคนมาชมวิวฟูจิกันวันนี้คุณเขาออกมาทักทายเราแต่เช้าเลยนะคะ ค่ะคุณสามีดู real time ไว้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะแล้วก็รีบปลุกเราเลยคือเขาบอกว่าคุณฟูจิโผล่มาแล้วแล้วคุณฟูจิก็มาจริงๆค่ะนี่เลยเราแค่ออกมาจากโรงแรมนะคะเราก็จะเห็นภาพนี้เลยเพราะว่าโรงแรมเราอยู่ตรงข้ามสถานีเลยค่ะทุกคนแล้ววันนี้ฟูจิสวยมากๆระหว่างที่เราเพลิดเพลินกับมุมฟูจินะคะเด็กๆก็เดินไปโรงเรียนข้างหลังด้วยวิวฟูจิคือแบบว่าเป็นอะไรที่น่าจะฟินนะคะแต่น้องก็น่าจะเห็นจนชินแล้วเนาะ รอสันในตำนานที่เห็นว่างๆอย่างนี้ไม่ว่างนะคะเพราะว่าแต่ละคนต้องต่อคิวค่ะ รอบเช้าวันที่สองวันนี้ค่ะก็จะเก็บภาพบรรยากาศที่เราเห็นคุณฟูจิมาต้อนรับเราทักทายอย่างสวยงามไปเรื่อยๆนะคะ
ฟูจิอยู่ข้างหลังลูก
ระหว่างนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม แล้วก็สนุกกับการถ่ายรูปสร้าง story เล็กๆน้อยๆมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากชื่นชมวิวฟูจินะคะ เราอะแนะนำให้เดินเข้าไปด้านในค่ะ ด้านหลังเรามันจะมีซอยนะคะ ระหว่างซอยเนี่ยเขาก็จะมีหมู่บ้านบ้านของชนญี่ปุ่นเนี่ยเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะมีดอกไม้ระหว่างทาง แล้วก็จะได้เห็นวิวฟูจิจากหลายๆมุมมอง เช้าวันที่สองของเราก็ถือว่าเต็มอิ่มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวจะลากกระเป๋าไปที่ที่เราเช่ารถไว้นะคะสำหรับโรงแรมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาพักที่พักที่ค่อนข้างจะเดินทางค่อนข้างสะดวกเลย แล้วก็ประหยัดงบนะคะ ก็เป็นที่พักที่ใครอยากจะแนะนำเลยเดี๋ยวค่ะจะทำรีวิวไว้แยกอีกอันหนึ่งนะคะ และสำหรับคลิปถัดไปนะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วย เพราะว่าเดี๋ยวค่ะจะพาเพื่อนๆขับรถตระเวนเที่ยวตามจุดชมวิวต่างๆ ไปชมใบไม้เหลืองใบไม้แดง แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองชิซึโอกะด้วยนะคะ ฝากติดตามกันที่คลิปหน้านะ